สวัสดีครับวันนี้ก็มีลูกค้ามาจากนวมินทร์นะครับผมเดินทางมาจากนู่นนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้มา ตั้งแต่ก่อน7 โมงนะครับ นี่พี่เขามาทำเกี่ยวกับน๊อตคอท่อนะครับผม นี่เนี่ยผมก็ทำการถอดน๊อตคอท่อให้พี่เขานะครับพี่เขาบอกว่าถอดไม่ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสาใหม่นะครับเพราะว่าเกลียวด้านในมันยังดีอยู่นะรถคันนี้นะครับคลิก150นะครับ ด้านในนะครับผมนะ ก็เป็นน๊อตคอท่อแบบนี้นะครับ เสาเดียวนะครับเสาด้านในเสาเดียวนะครับอีกเสาหนึ่ง ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันไม่มีน็อตนะครับวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับร้านอะไหล่เนี่ยไม่เปิดนะครับผม น็อตตัวนี้นะครับที่เสียนะครับ ก็เอาออกมาได้แล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิก150คันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นคลิกที่อยู่ในกลุ่ม นี่นะ นี่นอนอยู่นอนถ่ายเหมือนกัน นะครับเนี่ยเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถสองคันเลยนู่นคันเวฟนั่นของน้องเขานะครับแต่ว่าคันสีน้ำเงินนี่ของพี่อีกคนนึงนะครับ เขามากันสองคันนะครับ เป็นไงครับมาไกลไหมครับผมขอออกช่องหน่อย
มาไกลครับจากนวมินทร์เลยพี่
มาเร็วไหมมากันเร็วไหม
ชั่วโมงหนึ่งอะพี่
ได้ดูแผนที่ดูอะไรไหม
ดูมาหลงบ้างพี่
แน่นอนแน่นอน
ครับ
นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ออกได้นะครับเพราะว่าเกลียวในมันไม่เสียแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับถ้าเกลียวในมันดีอยู่เนี่ยผมก็เปลี่ยนแต่น็อตให้มันยาวขึ้นนะครับ พอเปลี่ยนน็อตยาวขึ้นมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะเพราะว่าท่อเป็นท่อแต่งเนี่ยท่อแต่งแบบเนี้ยมันจะหนานะครับผมเนี่ย นะ เอางี้ก็ได้เนี่ยอย่าเกลียวเข้าไปเนี่ยมันจะเหลือ ไปเกลียวนิดเดียวเองนะครับเนี่ยจะเหลือเกลียวอยู่นิดเดียวใส่น็อต แล้วมันจะเสียนะครับใส่ท่อแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยนะ ผมท่านใดสนใจ เปลี่ยนน๊อตคอท่อหรือว่าไม่มีที่ใดทำให้ก็ทักทายมาหาผมได้นะครับผม หรือว่าโทรมาแบบด่วนๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าทักมาในแชท พีพี วิว Facebook นะครับผม นี่นะครับคลิก150คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ลองขับนะครับ รถพี่เขารู้สึกว่ามีอาการวิววิวนะครับแต่ว่าผมลองขับแล้วก็เป็นแค่นิดเดียวนะครับผม เป็นแค่นิดเดียวยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาสำรวจรถคันนี้นะครับว่าเป็นรถค่ายไหนนะครับผม ลองดูนะครับว่า จะสะดุดตากันหรือเปล่าไม่รู้นะอยู่ในกลุ่มแหละนะ อยู่ในกลุ่ม นี่นะ The Power of Dream นะความฝัน ของ พลังความฝันของคลิป ของคลิกนะครับ Honda นะ อันนี้ นะโลโก้ก็อยู่แบบนี้นะครับอาจจะไปร้านดังๆมานะครับหลายที่นะครับ นะ นี่เดี๋ยวมาดูเนี่ยรู้สึกว่าคันนี้จะมีตาแมวดูน้ำมันเครื่องด้วยนะ นี่ ผมพาสำรวจว่าคันนี้ มีอะไรบ้างนะแล้วดูจากน็อต เอ๊ะจานนี่เป็นของค่ายไหนครับผมเนี่ยจานเนี่ย
มิกเทคครับ
ทุกอย่างดูดีหมดเลยนะ <laughs> บอกตรงทุกอย่างดูดีหมดนะแต่ว่าจานมันทำไมเป็นเงี้ย ทุกอย่างดูดีหมดนะตัวนี้ก็ดูดี อันนี้สายปลดด้วยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
อันนี้สายปลด
ครับ
อ๋อนี่สายปลด
SYB พี่กดวาล์ว SYB
อ๋อ อันนี้มีสายปลดวาล์วด้วยนะครับผมเนี่ยนะ ผมพาสำรวจนะน็อตเป็นน็อตของอะไรกันเนี่ยเขาเรียกว่าน็อตอะไรนะ
ไทเทเนียมครับ
นอตไทเทเนียมแพงไหมพี่แพงไหม
ก็พอสมควรครับแล้วแต่ตัวราคาไม่เท่ากันครับ
พอสมควรนะครับผมอันนี้มีแต่แพงๆนะเนี่ยนี่แพงนี่ก็แพงครับน็อตนี่แพงจานนี่แพงไหมพี่เอาถามอีกรอบหนึ่ง
จานนี้เป็นมือสองครับได้มาประมาณ1,500ครับ
ครับ 1,500
ถ้าใหม่ก็ประมาณ4,500
ครับตัวในน่าจะของแท้ตัวนอกอาจจะของเทียม
ได้ครับ
ดูจากลักษณะแล้วว่าด้านนอกรู้สึกว่าสนิมขึ้นนะน่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ นี่นะนี่ก็ให้ดูประมาณนี้ขำๆนะครับผมน็อตเนี่ยมีแต่แพงๆนะครับ แล้วพวกนี้นะ เนี่ยใส่ยันพักไอ้ขาตั้งเลยนะเนี่ยน็อตเนี่ยนะ
ข้างหลังข้างหลังพี่
เนี่ยนะ
เหยียบเลย
นอตไทเทเนียมนะครับคือเขา จะมีราคาแพงมากนะครับในการขายน็อตพวกนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มเนี่ยเพียบเลยนะแต่ว่าจะมีราคาสูงนะครับ นะ เห็นไหม จะเป็นชิ้นเล็กๆนะจะเป็นชิ้นเล็กๆพวกนี้นะ จะแพงมากนะครับเนี่ยหลายบาทเนี่ย ผมว่าในนี้หมด ไม่ใช่เป็นหมื่นแล้วเหรอ คันน็อต อันนี้รูน้ำมันเครื่อง ที่บอกปลดได้ด้วย อ๋อนี่รูน้ำมันเครื่องเนี่ยเราขันน็อตออกได้ปล่อยน้ำปล่อยออกตรงนี้ได้เลยเหรอ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
อ๋อนี่นะมีความพิเศษ นี่นะ ถ่ายให้ดูนะครับย่อยๆนะครับเผื่อว่ามีใครชอบดูเนาะ เนี่ยเราดูด้านในนะดูด้านในดูลิ้นเร่งนะ ดูลิ้นเร่งผมพาดูไปเรื่อยนะ ไอตัว อะไรอะ สาย หัวเทียน สายหัวเทียนแล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห
นี่ระบบสายฟังนี่แห้งเน้นเน้นเน้นเลยทางเนี่ยฟังทางเนี่ย
คอยหัวเทียน
คอยหัวเทียนครับ
คอยหัวเทียนแต่งไหมพี่หรือว่าไง
อะไรนะครับ
แต่งแรงหรือว่าไงมันแรงไหมแต่งหัวเทียน
โอ้หมกครับหมกครับ
หมกใช่ไหม <laughs> อันนี้คอยหัวเทียนหมกนะครับผมแล้วก็เป็นสายหัวเทียนนะครับหัวเทียนหมก เนี่ยเราวนไปเรื่อยๆอ่ะป้ายไม่ถ่ายให้เอา มายันท่อเลยนะเนี่ยมันท่อเลย เนี่ย ท่อนี่ก็หมกเหมือนกันนะครับ นี่ผ่าหมกท่อไม่ดังเท่าไหร่นะ เนี่ย
อย่าง
หมดเลยนะน็อต นี่ไม่ใช่ถูกนะครับผมนี่น็อตนี่แพงมากนะ แล้วของไอ้นี่นะแล้วไอ้หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเป็นของอะไรครับเนี่ย
หม้อน้ำเบียร์ดีครับ
แพงไหมพี่หม้อน้ำยี่ห้อเนี้ย
ตอนผมได้มา2,800ครับ
2,800
รวมฝานะครับ
รวมฝาด้วย
ใช่ครับ
โอ้นี่นะหม้อน้ำนะครับผมถ้าหากใคร เป็นสายแต่งสายอะไรลองดูนะ BRD นะครับผม BRD เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยเชื่อมสวยว่างั้นเถอะ
เออเสียงงาม
เชื่อมงามแล้ว เนี่ยนะ มีโลโก้นี่นะอันนี้ของอะไรเนี่ยพี่ หรือว่าทั่วไป
ทั่วไปครับ
อ๋อนี่
แต่เป็นไทเทเนียมนี่แหละพี่
ไทเทเนียมนะ มาจากนอกหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
เวียดนามครับ
เวียดนามวัยรุ่นเวียดนามนะครับเนี่ยนะ
อินโด
อินโดกับเวียดนามอะไรรู้สึกว่าจะกินกันอยู่ตอนนี้ <laughs> เนี่ยฮะ สายก็เป็นสาย แต่งนะครับสาย
HYB ครับ
อะไรนะ
HYB
HYB นะครับผมสายนี่นะโอ้น็อตใส่ยันถึงนี่เลยนะฮะใต้ล่างนี่เลย <laughs> เนี่ย นี่นะครับผมนี่ถ่ายให้ดูนะครับรายละเอียด ว่าน็อตนี่คนรักน็อตจริงๆเนี่ยเขาใส่กันอย่างนี้เลยนะ เนี่ยนะ
เปิดฟ้าพออีกทีเตรียมอยู่เนี่ย
<laughs> จะบอกว่าอยู่ในบอย แล้วนี่นะดูซื้อกุญแจ ทั้งหมดเลยนะเป็นไทเทหมดเลยโอ้โห นี่นะ เล็กๆนี่หมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะนี่ก็จุดหนึ่งนะครับ นะ หมดเลยยันบูท
ไม่ใช่ครับ
ยันบูทจริงๆนะผมอึ้งเลยเนี่ยยันบูทเลยหมดเลยในบูทด้วยแล้วก็ เนี่ย สำคัญคืออย่าทำใครเปลี่ยนยางเขาอย่าทำของเขาหายนะครับผมอยู่จุบยางด้วย จุดหนึ่งนะครับเนี่ย มีหมดทุกจุดนะครับคือแพงมากนะครับอยู่ใต้เบาะมีไหมพี่
มีครับ
มีอีกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
<laughs> เนี่ยอยู่อันนี้นะ พักจับ กันตกนะ เราดูใต้เบาะหน่อยว่ามีน็อตอีกไหม ยังแอบมีน็อตอีกครับพี่น้อง โอ้โหไม่ธรรม้ดาฝาน้ำมัน
โอ ดูดิฝาน้ำมันเลย
เหลือแต่อลูครับอลูมิเนียม
นี่อลูมิเนียมนะครับกัดลายนะครับผม
ได้เนียบมากเลยเนาะ
งาน CNC ด้วยนะขอดูด้านฝาหน่อย โอ้ย โอ้โหฝากันอย่างนี้เลยนะนี่นะ แต่ว่าเจ้าของรถไม่สามารถออกกล้องได้นะ ออกได้แต่วัยรุ่นคนเดียว อันนี้ชื่อ Facebook ของอะไรส่วนตัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับส่วนตัวอันนี้ของ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ ของกลุ่มใช่ไหม
ใช่ของกลุ่ม
ของกลุ่มของอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับของเจ้าของน็อตที่ผมสั่งเข้ามา
อ๋อมีเจ้าของน็อตว่างั้นเถอะบอกไปเผื่อเขาไปหากันเจอเอาเอง เนี่ยก็มีน็อตพวกนี้นะครับน็อตร้านนี้ไม่แพงเท่าไหร่ใช่ไหมพี่พอได้ใช่ไหม
ใช่ครับพอได้ครับ
นี่นะก็จะสำรวจเข้าไปลึกๆก็เนี่ยเจอน็อตนะครับเนี่ยถ้า เป็นช่างร้านมือหนักๆหน่อยก็อย่าทิ้งอย่าขว้างน็อตเขานะครับเพราะมันจะหายได้นะนี่นะนี่ในรถมีหมดเลยนะครับ <laughs> ใต้เบาะ จะบอกยันใต้โอ้โหค่ารถ หมดเลยนะพี่นี่อยู่ในนี้
น็อตอย่างหรูผ้าเช็ดรถโอ้โห เก็บไปก่อน
เดี๋ยวก่อนอายเขา
เอาเลย
นี่นะน็อตในใต้เบาะนี่มีหมดเลย โอ้โหยอมรับจริงๆโอเคพี่ถ่ายประมาณนี้เนาะ คือ สำหรับคนชอบสายแต่งครับคนสายแต่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วพี่ว่าไงนะพี่ว่าไงนะ
สวยงามครับสวยงามสวยงามครับผมครับครับ
สวยงามนี่มีท่านผู้ชมมารอดูนะว่ารถคันนี้ ใส่ไปเยอะมากนะครับ
อืม คิดออกได้ไงเนาะ อืม
เนี่ยผมว่าคนทำอะไรมาเนี่ยเขาเก่งมากเนาะทำน็อตออกมาขายเนาะพี่ว่าไหม
ครับผมใช่ครับ คิดออกได้ไงเนาะ
โอ้โหเนี่ยน็อตพักเท้าเนี่ยนะ ผมเอามาใส่แล้วไปขับวินนี่พวกจะไม่เหยียบถลอกหมดเลย แต่ว่าสี
ขับวินไม่ได้หรอ ตลอดหมดเสียของ
เสียของ
ขับวินต้องน็อตธรรมดา
ขับวินน็อตธรรมดา นี่นะครับก็คันนี้ถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย เว็บ 110i นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม